วิตผมรู้จัก ความรู้สึกของประชาชน ผมคุ้นกับสิ่งนี้มาก
อืม
ทั้งใน
อ๋อ
ในประเทศไทยเนี่ยจะจะได้เรียนรู้กับความรู้สึกของประชาชนมาก แต่ละยุคแต่ละสมัยแต่ละสีสัน
อืม อืม
อารมณ์ของคนกันที่เป็นกระแสเนี่ยมันจะอยู่ตลอด รีพับลิกันกับเดโมแครต พอโจไบเดนมากับทรัมป์เนี่ยทั้งสองประชาชนส่วนใหญ่ ไม่เอาแต่ไม่รู้จะไม่มีทางเลือก
อ
อืมื
ม
เพราะเขาเหลือแค่สองคนมีแค่สองคนแล้วประชาชนไม่รู้จะไปไหน
อืม
ก็อึดอัดทั้งคู่ เอ่อทางทางเดโมแครตก็อึดอัด ริพับลิกันก็อึดอัด แต่พอเป็นกมลาปั๊บมันกลายเป็นทางโล่งอกไงมันมันกลายเป็นทางสว่าง
อืม
เพราะฉะนั้น ริพับลิกันบางคนก็เห็นด้วยว่าควรจะเป็นเขาไม่คิดถึงพรรคละเขาคิดถึงตัวคนละ ว่าคนเนี้ยเป็นคนใหม่ได้ลอง ได้ลองของใหม่
เออ
แล้วไม่ใช่ลองเฉพาะเพศนะผู้หญิงด้วย
เออ
คนแรกของ
อืม
ของสหรัฐ
ของอเมริกา
ใช่ของสหรัฐ
อ่าก่อนหน้านี้ก็เคยมีเป็นฮิลลารีคลิน
ใช่ไหม ฮิลลารีคลินตัน
ไม่
ตัน
แต่ฮิลลารีเนี่ยชนะ
ได้เลยแพ้
popular vote
อ่า
แต่พอ electoral แพ้คะแนนในรัฐแต่ชนะ popular
ใช่ครับ
เพราะนั้นคะแนนที่เอา เอ่อ popular ของนั่นยังอยู่กับกมลาเต็ม max เลย
อื
เออ
นะยังมาเต็ม
ม
max แล้วยังไป ไปบวก พวกผิวสีอีก
อื
เออผิวสี
สีดำสีเหลืองอีก
ม
เออใช่
โอ้โหไม่ต้องไปห่วงเพราะนั้น สำหรับผมนะ นี่มันเดือน สิงหา
สิงหาคม
อีกหลายเดือนกว่าจะเริ่มอีกสามเดือนสิงหากันยาตุลาพฤศจิกา
อีกร้อยวันครับ
อีกร้อยวันผมเปิดถ้วยแทง
อืม โอ
อืมเออ
คน้เดียว
เออ
กมลาชนะ
โอ
เออ
อ่าคนเดีย้วเลย
เนี่ย
แล้วไม่สูสีด้วย
โอ
เออ
ไม่สูสีด้วยอ่าผมไม่ใช่พวก
้
สื่อข่าวต่างประเทศผมไม่จัดจ้านเรื่องการเมืองแต่ผม อยู่กับการเมืองมาตลอดชีวิตผมรู้จัก ความรู้สึกของประชาชน ผมคุ้นกับสิ่งนี้มาก
อืม อ๋อ
ทั้งในในประเทศไทยเนี่ยจะจะได้เรียนรู้กับความรู้สึกของประชาชนมาก แต่ละยุคแต่ละสมัยแต่ละสีสัน
อืม อืม
อารมณ์ของคนกันที่เป็นกระแสเนี่ยมันจะอยู่ตลอด เพราะฉะนั้น
อืม
ผม มีสัมผัสสำหรับความรู้สึกของประชาชนว่ามันมาจากชาติไหนก็ช่างมันเถอะ มันก็เหมือนเหมือนกันความเป็นคนมันก็เคยกินขี้ปีนอนถูกไหม
ครับ ครับครับ แต่พี่เดชอ่านขาดนะก็วันที่เขามาวันแรกเนี่ยตามอยู่เจ็ดแต้มเนี่ยคนว่าแพ้แน่แต่พอเขาเปิดตัวแล้ววางแผนให้ดูปั้งกันนะเหลือสองแต้มเลย
อืม
อืม
แม้กระทั่งตัวรองประธานาธิบดีเขายังไม่ได้เลือกคนที่ว่าจะเอามาแล้วทำประโยชน์ให้กับสหรัฐเขาเลือกคนที่มาแล้วคะแนนเสียงเขาจะชนะเขาเลือก
อืม
swing state เลย
อืม
swing state หมายความว่าเท่าๆกัน
อื
อืม
ทั้งเด็กเลือกมึงมาเป็นรองประธานาธิบดีเลย
ม
ไอ้ข้างนนแพ้เลยเพราะคนในนั้นมันเท่ากันเฮ้ยคนของกูไปยอมรับดิกูก็เลือกคนของกูดิอ่า
นี่เขายังไม่เปิดตัวรองประธานเขานะ
ใช่ฮะใช่ใช่ฮะ
นะถ้าเขาเปิดตัวอาจจะตั้งอาจจะขึ้นมาอีกนะ
ใช่อาจจะขึ้นเนี่ยเขาเตรียมเปิดอย่างเงี้ยครับเอาเอา
นะ
swing state เลย
เนี่ย แล้ว
เออ
ทรัมป์เนี่ยไปพลาด ไปได้แก่
เออ
อ๋อ
พอมาเปิดตัวนี้ หนุ่มกว่าเอ่อ
สาวกว่า
อายุน้อยกว่า
เออ
อีกเยอะ
ห้าเก้าเอง
อ่าห้าเก้า หนุ่มกว่าเอ้สาวกว่าหนุ่มกว่าแน่นอน
อ่า
ยังแถม เป็นฝ่ายอัยการอีก
เออเป็นอัยการใช่
อีกคนหนึ่งขมุกขมอมอยู่ทั้งเรื่องผู้หญิงยิงเรือเรื่องขโมยเอกสาร
เออ
เรื่องเอ่อ เรื่อง โกงนู่นโกงนี่นะมีขมุกขมอมนะ
อืม
แต่ขานี้เป็นอัยการกลายเป็นว่า เลือกตั้งระหว่าง ผู้รักษากฎหมายกับผู้ชอบทำผิดกฎหมายโอ้โห
ใช่ แล้วแล้วที่เด็กนั้นเคยทำคดีทำนะ
เอาเหรอคะ
เนี่ย
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เออตอนนี้เรามาดูว่าเรามีเลือกตั้งมีทั้งไทยกันใช่ไหมเรามาคุยกันเรื่องเลือกตั้งเราสองพรรคต่าง อเมริกันเนี่ย สองร้อยกว่าปีเขาเลือกตั้งอยู่วันเดียวนะ
อืม
อืม
วันเดียวเดือนเดียว เพราะนั้นเมื่อคุณเกิดมาคุณต้องเลือกตั้งวันที่เท่าไหร่คือเสาร์ของเดือนพฤศจิกา
อืม
เขา
ก็มีหัวเข่าแล้วก็เท้าชาแล้วก็มีโรคไตเท้าบวมดูในโทรทัศน์ครับก็สุขภาพเราแลแข็งแรงขึ้น
ค่ะ ค่ะ
พักผ่อนนอนหลับสบายใช่ไหม
ค่ะ
แล้วทำให้หน้าตาของเรามัน
ค่ะ
สดใสขึ้นกว่าเก่าเมื่อก่อนมันจะดำดำคล้ำๆอะไรเงี้ยเวลามันจะดีขึ้น
ค่ะ อ๋อ ค่ะผิวพรรณ
ก่อนโอ้โหเนี่ยทรมานเวลาหลับได้ตีหนึ่งตีสองยังไม่อยากหลับเลยเรื่องนอนเนี่ยยกให้เลย
คือเรื่องเนอะ